สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะพัทยา วันนี้ก็ต้องออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าคุณลุงจะไปรับวัคซีนเข็มที่2นะคะ แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงนะคะ เพราะเมื่อวันที่6ตัวเองก็ไปรับวัคซีนมาแล้วเข็มแรกนะคะ แต่ว่าเป็นห่วงว่าฝนตกว่าเวลาแกเดินอะไรแบบนี้นะคะ เลยต้องมาเป็นเพื่อนแกค่ะ อันนี้ฝนตกเมื่อคืนตกหนักมากเลยนะคะ อันนี้ แถวเฟรนชิพนะคะ น้ำขังค่ะ วันนี้มาชมบรรยากาศชายทะเลกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆมารับชมกันค่ะ อันนี้แถวตึกคอมนะคะ ตัวเองเดินมาทางชายทะเลนะคะ อันนี้ ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาชมนะคะว่าชายทะเลพัทยาใต้ตอนเช้าๆหลังฝนตกเป็นยังไงนะคะ คุณลุงเดินเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอนัด9โมงเช้านะคะ แต่ว่าตัวเองออกมาจากบ้าน9โมงเช้าพอดี เพราะว่า ฝนตกตอนเช้านิดหน่อยค่ะ เลยต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักทั้งคืนเลยนะคะ พัทยาดูค่ะชายหาด เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าว่าฝนตกหนักๆนะคะ เป็นทางน้ำไหลเอาทรายไปลงทะเลหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกเยอะเกินก็ไม่ดีนะคะ คลื่นลมแรงเลยค่ะ มีเรือล่มด้วยนะคะ 2ลำเลยค่ะ ตรงนี้น้ำก็เยอะนะคะ ตัวเองต้องเดินข้ามตรงนี้แหละค่ะ ดูคุณลุงนะคะ <laughs> คุณลุงแกชอบทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขา แก เป็นคนห่วงรองเท้ามากๆเลยค่ะ โน่นค่ะ ไปเดินข้ามฝั่งโน้นเลย ถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คุณลุงรอยื่นเอกสารค่ะ พอถึงคิวคุณลุงก็ เสร็จแล้วคุณลุงก็ไปรับวัคซีนนะคะ ตัวเองก็นั่งรอคุณลุงอยู่นะคะ วันนี้ ห้างสรรพสินค้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะคะอันนี้ รอคุณลุงอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะอันนี้คุณลุงรอเอกสารอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ